โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวิชาภาษาอังกฤษเนาะของคุณครูมีนนะครับ คุณครูณัฐการนะครับ ก็มาอยู่ใน activity หก แล้วนะครับ หรือว่าแบบฝึกหัดหน้าที่ หก นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูทั้งหมดเราจะมีประมาณ หก ข้อเนาะนะครับ มาอ่าน instruction กันก่อนนะครับ เขาบอกว่ายังไงนะครับ ดูภาพข้างล่างนะครับ แล้วก็เติมประโยคให้สมบูรณ์ตรงตามภาพนะครับ ใช้ is am are และข้อความในกรอบต่อไปนี้นะครับอ๋อมีการใช้ความรู้เก่าด้วยความรู้เดิมของเรานะครับ ก็คืออะไร is am are นะครับเออ is am are นะครับ is am are ใช้ยังไงนะครับ is am are ใช้ยังไงนะครับ is am are เนี่ยก็คือ verb to be นะครับ verb to be เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปิดแจ้งเตือนก่อน ก็คือ verb to be นะครับ is am are นะครับ ซึ่งเราจะใช้ is กับประธาน she แล้วก็ he am ใช้กับประธาน I are ใช้กับประธาน they นะครับจำแค่นี้พอนะครับ is ใช้กับ he แล้วก็ she am ใช้กับ I are ใช้กับ they ใช้ยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ she เอาดู is am are ก่อนเนาะ เขียนไว้ตรงนี้ he she เท่ากับ is am อ๋อ I I เท่ากับ am they เท่ากับ are นะครับ เออ มาดูอันไหนที่เป็น he she เนี่ย เราจะเติม ตัวนี้ is นะครับ เออ อันไหนที่เป็น they เราจะเติม are นะครับ อันไหนที่เป็น he เราเติมอะไรนะ เติม is นะครับ อ่ามาเติมให้ก่อนนะครับ มาเติมพวกนี้ก่อน แล้วค่อยเอาตัวคำศัพท์ด้านบนนี้มาเติมให้มันตรงตามรูปภาพแต่ละอันอีกทีนึงนะครับ she ใช้กับอะไรนะครับ she ใช้กับ is ใช่ไหม they ใช้กับอะไร they they ใช้กับ are นี่นี่นี่ they ใช้กับ are she ใช้กับ is they ใช้กับ are เออ he ใช้กับ is นี่ก็ he ก็ใช้กับ is เหมือนกัน เสร็จแล้วการเติม verb to be ง่ายมาก แค่ดูตรงนี้นะครับ นี่ is ใช้กับ he กับ she ใช่ไหม am ใช้กับ I are ใช้กับ they นะครับ ก็ดูประธานนะครับ ถ้าเป็น they เราก็ใช้ are นี่ ถ้าประธานเป็น they เราใช้ are ถ้าประธานเป็น she เราใช้ is ถ้าประธานเป็น she ก็ใช้ is นะครับ ถ้าประธานเป็น he ก็เหมือนกันก็ใช้ is เหมือนกัน อันเดียวกับ she นะครับ เสร็จนะครับ เราเติม verb to be ให้ประธานแต่ละประโยคแล้วนะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ คำแรกชุดคำแรกนะครับ watering the plants แปลว่า รดน้ำต้นไม้นะครับ sleeping แปลว่า นอนนะครับ eating an apple แปลว่าทานแอปเปิลนะครับ walking the dog แปลว่ากำลังพาหมาไปเดินเล่นนะครับ watching T V กำลังดูทีวี washing the car กำลังล้างรถนะครับ มาดูอันแรกใหม่ watering the plants อันนี้ watering the plants กำลังรดน้ำต้นไม้ sleeping กำลังนอน eating an apple กำลังทานแอปเปิล walking the dog กำลังพาหมาไปเดินเล่น watching T V กำลังดูทีวี washing the car กำลังล้างรถนะครับทีนี้เอามาเติมให้ถูกนะครับ ก็ดูตามรูปนะครับ อันนี้กำลังรดเอาใหม่ครับ กำลัง รดน้ำต้นไม้นะครับ อันที่สองกำลัง นอน อันที่สาม eating an apple กำลัง ทาน แอปเปิลนะครับคำที่สี่ประโยคที่สี่ walking the dog กำลัง พา สุนัข ไป เดิน เล่น ประโยคที่ห้า watching T V watching กำลัง ดูทีวีอันที่หก washing อันนี้ watching watching นะ watching แต่อันนี้เป็น washing ไม่เหมือนกันนะครับคนละอัน washing the car กำลัง ล้าง รถ อ่าทีนี้ก็เลือกไปเติมให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่ง sleeping ผู้หญิงกำลังนอนใช่ไหม she ใช่ไหม เป็นผู้หญิงนะครับ ใช้ she เพราะว่าหล่อนเป็น ผู้หญิง ใช้ is เพราะว่ามันเป็น she นะครับอันไหนเป็นนอน นี่ไง sleeping เราเติม verb to be แล้ว she is ก็ใส่เป็น sleeping เสร็จนะครับใส่จุด full stop เขามีให้แล้วตรงนี้นะครับ ที่สองเป็นรูปคนกำลัง พวกเขากำลังอะไรใช้ they เพราะว่ามีกี่คนครับ มีกี่คน ใช้ they เป็นเพราะมีสองคนนะครับ มีหนึ่งคนขึ้นไปเราใช้ they ที่เราเรียนคลิปที่แล้วเนาะเออ they ใช้ are นะครับกำลังรดน้ำต้นไม้คำไหนแปลว่ารดน้ำต้นไม้ นี่ไง watering the plants นะครับ ก็ they are watering the plants เสร็จนะครับ ประโยคที่ สาม เป็นผู้หญิงกำลังพาสุนัขไปเดินเล่น อันไหน walking the dog ใช่ไหมนี่ไง walking the dog ใช้ she เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงยังไงล่ะ ก็จะเป็น she is walking the dog เธอกำลังพาหมาไปเดินเล่น อันที่สี่ใช้ they ใช่ไหม ทำไมถึงใช้ they เพราะว่ามีกี่คนครับเนี่ย โอ้โห มีเยอะมากเลย Have so many people in this picture มีประมาณ สอง two four five มีประมาณ ห้า คนก็เลยใช้ they นะครับ ตามคลิปที่แล้ว ถ้าเป็น he เราใช้กับผู้ชายคนเดียว she ใช้กับผู้หญิงคนเดียว แต่ถ้าเป็น they เราใช้กับคนหลาย ๆ คน ถึงจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะก็จะเป็น they are อันไหน อันไหนล้างรถครับ นี่ไง อันนี้นะครับ washing the car ก็จะเป็น they are washing the car พวกเขากำลังล้างรถอยู่ โอเค two more left อีกสองข้อ คุณปู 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 <laughs> คุณปู่เป็นผู้ชายนะครับ คนเดียวในรูปเลยใช้ he ใช้ is เพราะว่าเป็น he นะครับ ตามที่เรียนวันนี้นะครับ คุณปู่กำลังดูทีวีอันไหน watching T V นี่ไง watching T V นะครับ ก็จะเป็น he's watching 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 T V อันนี้ย่อมาจาก television นะ television แปลว่าทีวี and the last one เหลืออันเดียวแล้ว เด็กผู้ชายกำลังทานแอปเปิลอยู่ก็อันนี้เลย eating an apple เด็กผู้ชายคนเดียวเราใช้ ใช้อะไร ใช้ he ใช้ verb to be is เพราะว่ามันเป็น he เขาทานแอปเปิลก็ he is eating an apple เสร็จครับเรียบร้อยนะครับ ดูตัวนี้เป็น guideline วิดีโอ guideline ในการทำนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนถามลงมาได้ในกลุ่มเลยนะครับ ยินดีตอบนะครับ โอเค that's all for today. Thank you for your attention. Bye.